เช้าวันสดใสก่อนจะเดินทางไปเกาะเต่าครับ เกาะที่ท่านเห็นเบื้องหน้า ก็คือเกาะม้า และเสียงก็คือเสียงของหลอดไฟที่มันกึกกักกึกกักที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่ฮะ แนะนำครับพักที่เกาะม้าบีชรีสอร์ทเล่นเรือคายักฟรีนะ ก็ลากลงไปเล่นได้เลย แล้วก็ดำน้ำที่หน้าหาดนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ เกาะม้าเนี่ยเป็นแหล่งดำน้ำตื้นในอดีตที่โด่งดังนะ สมัยก่อน 30 ปีผมมาดำในยาว 4 กิโลเลย ตอนนี้โดนปรากฏการณ์ธรรมชาติทำลายไป แต่ก็กลับมา ถึง 20-30% แล้วครับ แต่ปลานี่เยอะมากนะ ปลาเก๋าตัวใหญ่ๆ ปลานกแก้ว ปลากระบอก โอ้ หลายตัวครับ มีสีสันสวยงาม ปลาหน้าวัวอย่างนี้ ครับ ก็จากต้นมะพร้าวต้นที่มันเอ็นๆ ฮะ เดินให้ดำตรงออกไปก่อนนะ จนถึงเขตโขดหินกะลันแล้วก็ดำไปทางขวามือไล่ขึ้นมา อย่าไปถึงตรงสุดนะครับ เพราะโขดหินมันเยอะ เวลากลับก็คือกลับเส้นทางเดิม นั่นคือบริเวณที่ผมแนะนำให้ดำน้ำได้นะครับ บรรยากาศยามเช้าที่เกาะม้า ก็เนื่องจากว่าที่เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยว ช่วงกลางวันก็จะมีคนอยู่พอสมควรเยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าช่วงเลยช่วงนี้ไปก็น่าจะไม่เยอะแล้วครับ นี่คือสถานการณ์ ปัจจุบันนะการดำน้ำเกาะม้าเคยอ่านเจอที่บอกว่ามีขวดแก้วมีอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่มีนะผมแทบจะไม่เห็นเลยนะเห็นอันนึง ก็ ดำน้ำได้นะครับก็แนะนำครับ สำหรับทริปนี้นะผมอยู่ที่เกาะพะงันเนี่ย3 คืนนะเดินทางมาทางเกาะสมุย นำรถจากเกาะสมุย เข้ามาที่เกาะพะงันของราชาเฟอร์รี่นะครับ ก็เดินทาง1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเอาจริงๆคือประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ รถก็ พอมาถึงปุ๊บเราก็ขับมาที่เกาะม้าได้เลยนะครับ จากนี้ไปเนี่ยผมจะเดินทางไปเกาะเต่า โดยการที่นั่งสปีดโบ๊ทมีบริษัทที่เขาเปิด บริการอยู่นะครับ นั่งเรือสปีดโบ๊ทจากนี่ไปเกาะเต่า1 ชั่วโมงนะ เอารถสามารถฝากไว้ที่ท่าเรือ ที่ท้องศาลาได้นะครับเป็นของเทศบาลไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆฮะ เกาะพะงันมีคนเกาะพะงันบอกว่าเป็นเกาะที่ปลอดภัย เพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดเต็มทั้งเกาะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่าจะปลอดภัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไปไหนไม่ได้ ของเขิงจะหายแล้วจะหายไปได้ยังไงมาอยู่ในเกาะนะครับก็เหมือนกับหลายๆที่ ที่เป็นที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ก็ สำหรับอ่าวท้องนายปานที่ผมไปนะฮะ ก็จะเป็น อ่าวที่หาดท้องนายปานก็สวยหรูน้ำใส แต่ว่า ร้านอาหารแบบ local แบบท้องถิ่นน่ะ ที่ไม่ค่อยแพงอ่ะหายากหน่อยนึงนะก็ไปนั่งเล่นได้หรือจับขับมอเตอร์ไซค์เช่าไปเล่นน้ำแล้วก็ไปที่อื่นที่ละหาดก็ได้นะครับเมื่อวานไป ที่ท้องนายปานมา แล้วก็แนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งที่อร่อยและไม่แพงชื่อว่าร้าน น้องวิวนะฮะอยู่ กลับจากท้องนายปานครึ่งทางก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปหาดลิ้นเลี้ยวขวามาท้องศาลาอยู่ตรงนั้นพอดีร้านน้องวิว อาหารอร่อยพื้นบ้านนะครับ ก็ขอสรุป ของเกาะพะงันไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็จากนี้ไปชมบรรยากาศการเดินทางไปเกาะเต่า แล้วก็ไป จบคลิปนี้ที่เกาะเต่าขอบคุณครับ นี่ เอาที่ใหม่มาไปเลยไม่ได้ไหม เนี่ยข้าวต้มของชาวเกาะพะงันก็ข้าวต้มทะเลฮะ ที่นี่เนี่ยหมึกเขาสดใหม่ทุกวันนะมากินนะด้วย ต้มทะเล บรรยากาศแบบนี้ฮะ สบายสบายครับเมื่อกี้สวัสดีปีใหม่กับลุงพลป้าวอนฮะ เดี๋ยวเอาหันมาให้ลุงพลป้าวอนสวัสดีหน่อย
อ่ะทุกคน
นี่ครับลุงพลป้าวอนสวัสดีสวัสดี FC หน่อยกำลังถ่ายคลิปไปด้วย ป้าวอนสวัสดีปีใหม่กันครับตอนนี้ โอเคครับ นี่สวัสดีปีใหม่หน่อย FC <laughs> ลุงพลครับ สบายดี ครับผม โอเคครับ นี่ครับก็คุยกันไปนะแล้วก็ ไปด้วยอะไรไปด้วยนะผมกินข้าวต้มนี่คือข้าวต้มของที่ เกาะพะงันนะก็ผมชอบที่จะกินน้ำส้มนะ แล้วก็ น้ำพริกน้ำปลาครับนะ
มาเก็บมาได้ว่ายน้ำซ่องซ้ำมือหัวนมคาด เป็นเรื่องงู
<laughs> คนเนาะ
หัวนมนะ คาด ซองหัวเลย หัวนมนมอุ่ยเนี่ย
ใส่ไปฮะ
แดงยงยง
คือเกาะพะงันเนี่ยผมเคยมานานแล้ว เมื่อประมาณ 20-30 ปีก่อนนะตั้งแต่เป็น จบเป็นทหารใหม่ๆนะตอนนั้นมาดำน้ำที่เกาะม้านี่ครับ ตอนนั้นนี่
สีเหลืองเป็นอาหาร
ยาวแบบ4 กิโลเลยปะการังที่นี่สวยงามมากดำจนหลังลอกฮะ อร่อย ต้มอร่อย มาที่พะงันนะผมแนะนำนะว่าสั่งเลยครับข้าวต้มซีฟู้ด ปลาหมึกอะไรก็ได้ทั้งหมดเพราะว่าเขา ตกหมึกกันเองได้หมึกกันเองครับ กลางคืนนี่เรือไดหมึกออกกันเต็มหมดแล้ว
ไอเอา tomato ใส่บ่
อร่อยมาก นี่ครับ ก็ครั้งนี้ผมก็เลยตั้งใจพา
เนย
กันมาที่เกาะพะงันหวังว่าจะ
ไอเนย
ฟื้นฟูแล้วแต่ว่าปะการังยังฟื้นฟูไม่ครบ
งอนมา
100% นะ
เอาเขาก็มีเขาเรียนไป
แต่ปลาเนี่ย 100% แล้วปลาเยอะจริงครับ
จอ
เหลือเชื่อปลาเยอะมาก
เขาเรียนไปอีก จะไม่ค่อยชอบหนู มันแบบ
ปลากระเบนก็มีด้วยฮะ แต่ผมยังไม่เห็นนะเขาบอกมีเยอะ
ไอกินอันนี้
หมกทรายอยู่นะ
มัน
แล้วก็
แบบเปรี้ยวๆแบบ
ที่เยอะนะก็คือปลิงทะเล เขาก็ไม่มีใครทำอะไรมัน มันก็อยู่
เอาไข่ใส่ได้ไอกินไข่ใส่ได้เอาไข่ใส่ เอาไข่ใส่ ใส่บ่
ครับ นี่การท่องเที่ยวที่พะงันเนี่ยนะ ผมแนะนำว่า เอารถจอดไปที่ นู่นก็ได้แล้วมาถึงนี่เช่ามอเตอร์ไซค์เที่ยวเอา ถนนหนทางที่เนี่ยเสร็จเกือบหมดทุกอ่ะ เสร็จ ไปท้องในปลาแล้วเนี่ยถนนดีหมดเลยครับ แต่มอเตอร์ไซค์ฝรั่งเยอะ
รสชาติมันจะแบบว่าเปรี้ยวๆมัน
ถ้าเกิดว่าเรามาขับมอเตอร์ไซค์ก็ น่าจะโอเคขับรถยนต์ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะผมก็เกือบเฉี่ยวไปรอบหนึ่ง
เปรี้ยวมาก
อร่อยมากครับ ผมให้ปลาหมึกเยอะมากเลยดูดิ เช้าๆเนี่ย ปลาหมึกทำที่นี่เองไง
พอดูท่าเขาถ่ายรูป
ไหน
หนุ่มตีลังกาเลย
<laughs>
ให้เล่นโยคะตัวอ่อนเนาะ
น่าจะ อร่อยครับ
มันแล้วลมแรงมา ดูจากผมวะดูจากผม
เนี่ยฮะ
<laughs> น้องอามจะไปจับตรงนั้น
อร่อย
เก็บเรียมนะ
กินไปแล้วก็ชมวิวไปครับ นะ
เปรี้ยวๆก็มัน
เกาะม้า ยามเช้า ที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะ เช้าๆเนี่ย
กลับไปเป็นงานปีใหม่ย้อนหลัง
คลื่นจะแรงหน่อยหนึ่งน้ำจะขุ่น แต่ตอนบ่ายสองบ่ายสามคลื่นสงบ น้ำใสกิ๊กครับตรงนี้เนี่ยแนะนำได้เลยครับ น้องแก้มมาแล้วสวัสดีหน่อยครับเนี่ยพ่อกำลังถ่ายคลิปพอดีน้องแก้มมาพอดีกินข้าวต้มนะ
แกสวัสดีปีใหม่ปาวอนนะ
ปีใหม่จ้ะ
ปีใหม่ไทยปีใหม่เมือง
อ๋อสวัสดีเจ้าประวัติ
เด็กๆก็มากินข้าวกันนะ
สุขสันต์วันปีใหม่
เป็นห้องว่าปีใหม่ไทยลูก
เหรอ
ปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวปีใหม่เมือง สั่งมาให้กันบ่
สั่งเลย อร่อยมากครับ
ก็กินไอศกรีมมาแม่ สั่งไอติมแม่
สั่งเลยลูก
เอาช็อกโกแลตแม่ เหมือนเมื่อวานอ่ะ
อร่อยมากครับข้าวต้มอร่อยจริง ของน้องแก้ม
โอ้ย
ข้าวต้มที่อร่อยครับยอมรับว่าอร่อยจริง
น้ำเปรี้ยว แกมันก็เปรี้ยวเข้าไปตะกุ้งกระชัง
โอ้วิวก็สวยครับ มันไม่ตกหรอกลูกมันไม่ตกมันเขย่าอย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้วลูก เดี๋ยวหาว่าพ่อกินแล้วอร่อยคนเดียวเป็นมั่ง เมื่อวานก็กินข้าวต้มซีฟู้ดกันนะปลาหมึกวันนี้เยอะมาก เยอะจริงๆครับหมึกให้เยอะมาก อร่อยครับ โอเคครับกินให้มันหมดไปเลยครับ
มานั่งทำไมไอ้
เช้าๆก็กินกาแฟแล้วก็
เดี๋ยวมันกลางเขาเล่นลม
นาลีมีอะไรกินกับข้าวต้มเด็กมั้ยเนี่ย คือกับผมไม่กินมีไหม
ไม่มีเรา พอบอกมะเขือเทศ
แม่แจ่มแม่อะไรครับ
ว่ามันจะถึงคอลลาเจนคอลลาเจน นั่นหรอ
เออไม่ได้ไปกินเลย
กินตอนเช้าแล้วก็น้ำมะเขือเทศด้วย
บ่เซากะแรง
โอเค เจอกันระหว่างการเดินทางจากนี่นะครับ
ไข่ซะเนี่ย
ไปที่ เกาะเต่า
ไอ้กินไข่ซะเนี่ย
นั่งสปีดโบ๊ทไป 45 ที่นั่งครับ ต้องจองล่วงหน้านะฮะ วันหนึ่งมีเที่ยวเดียวครับบริษัทที่ผมจองผ่านเน็ตมาเนี่ยนะ
ไปหยิบมาเลยอยู่นั่นเอง
โอเค ขอสวัสดี เกาะม้าไปด้วยคลิปนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ที่น้องแก้มกินข้าวต้ม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันเดินทางไปเกาะเต่าเลยครับ